ลูกน้องทุกคนนะคะ ขออวยพรให้ บอสและก็ซ้อแอนนะคะ ให้มีความสุขหลายๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้มีสติปัญญาไปหน้า อย่าสั่น ให้ไปใส่ก็ให้มีแต่คนฮักคนหอมคนนิยมชมชอบหลายขึ้นหลายขึ้นกว่าเก่า เงินทองก็ให้ไหลมาเทมาหลายอยู่แล้วก็ให้หลายกว่าเก่าขึ้นไปอีก ที่สำคัญ กระเป๋ามาเด้อโลเล็กกับค่าเทียนนะนะถ่ายอยู่
มีความสุขสมหวังทุกอย่างนะครับพร้อมกับซ้อแอน ครองรักให้ยาวนานตลอดกาล แล้วก็มีลูกมีหลาน สืบทอดเต็มบ้านเต็มเมืองตลอดไป ปังปังเด้อหัวหน้าเด้อ
ตรงจะมาอวยพรกับแม่ตรง
ผมมีอย่างหลายกับไม่ใช่ตรงตลาดด้วยนะครับวันนี้วันเกิดของบอสหัวหน้าบอยศิริชัย ก็ขออวยพรในหัวหน้านี่สุขีสุขขังนะคะสุขสมหวังเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานทั้งการเงินทั้งการงานกิจการด้วยร้อยล้านพันล้านต่อไปเด้อหัวหน้าเด้อ
จ้า
บัดนี้ลูกน้องกับอวยพรไปเบิดแล้วเด้บัดนี้ บุคคลสำคัญ บุคคลสำคัญที่สุดในชีวิตของบอสนะคะ คือล่องจากล่องจากอินเดียแตนเอาเนาะล่องจากอินเดียแตนกันแล้วกัน คือซ้อแอน
ค่ะ
คือเดี๋ยวไปเบิ่งกันเดี๋ยวเบิ่งกันนี่เมียตรงแล้วไปพรแล้ว
ค่ะ กับบ่มีหยังขอให้รักษาสุขภาพค่ะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็สมหวังในทุกๆสิ่งที่ปรารถนาเลยนะคะแล้วก็เอ่อขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างที่ที่ที่ตั้งใจไว้ขอให้ทุกๆอย่างผ่านไปได้ด้วยดี นะคะแล้วก็ขอให้สมหวังเรื่อง เรื่องลูก <laughs> ขอให้ได้ ค่ะ อันนี้ก็พยายามคือกัน <laughs> ค่ะสิพยายามและก็สิเฮ็ดให้ดีที่สุดก็ไม่มีอะไรรักค่ะรักมากค่ะ ของขวัญวันเกิด
เอา
ยินดีน้ำเด้อหัวหน้าทั้งสอง
ยกอะไรเลย
ของบ้านไหนครับ
บ้านแอนนี่แหละค่ะ
แม่บุญทุ่มของจริงตัวเนี่ย
บ่รู้ว่าสิให้อีหยังเอาอันนี้ล่ะ
เอาคืนเพิ่นเบิด
มือแรงก็สิได้จ่ายลูกน้องพอดี
เอาคืนเพิ่นเบิดค่าดองสี่ล้าน
บ่แมนเดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง
แม่
เมื่อวานนี่เว้ากันตัวเองพรุ่งนี้จะได้จ่ายค่าประกันลูกน้องแดนเซอร์มีเงินประกันฝากเงินฝากประจำไว้คนละหกพันหมอลำประมาณคนละหกหรือเจ็ดหมื่นถ้าเงินเขาไม่พอยืมหน่อยนะ มันเป็นเงินกระเป๋าเดียวกันแล้วล่ะ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณมากเลยนะครับผม
ว่ามันฝาเพื่อน
พอแล้วครับพอแล้ว
เอาอีกแล้ว
ก็ต้องเอามาให้อีกเดี๋ยวเอาพวงนี้พวงเดียวพอแล้ว ครับ อันที่จริงแล้วคืออยู่นำกันมาประมาณปีกว่ากับ แอนอรดีนะครับหรือว่านิชนันปุริสาย ก็คือ มันบ่บ่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ ผลประโยชน์เรื่องเงินเรื่องเงี้ยงใดๆทั้งสิ้นครับเพราะว่าอยู่น้ำกันกับกินน้ำกันแล้วก็หาซอยกันแล้วก็เป็นคนที่เข้าใจเราก็ยอมรับซึ่งกันและกันทุกสิ่งทุกอย่างต่างคนต่าง support แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะฮะผมก็บอก ผมก็บ่เคยคิดว่าการมีเมียเนี่ยมันดีปานนี้เลยครับ ดีมันมันโมเมนดีเรื่องอื่นๆเลยคือกันได้มีคนนอนคุยได้มีคนนอนปรึกษานะครับ เอ่อ เวลา ย่ำเหตุงานหรือเวลาทั่วๆไปเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับแต่ว่าเวลาอยู่ในห้องนอนเนี่ยมันมีความสุขอีหลีเลยครับ โมแมนหมายถึงว่ามันได้มีครูคิดได้มีผู้ปรึกษาบางที่ เหตุงานนี่มันมันหลายอย่างเนาะของเขามันเป็นงานใหญ่ลูกน้องก็หลายเดินสายเดินทางกว่าสิผ่านพ้นไปแต่ละงานปัญหามันมีซึ่งมันก็มีอยู่แล้วบ่แม่นแค่มือนี้มือต่อๆไปคันเฮ็ดไปหนาก็ต้องเจอปัญหาบางเทื่อก็กดดันอึดอัดนะครับบ่มีหม่องลงก็มาลงกับเมียเนี่ยนะครับ ได้มีผู้ระบายได้มีผู้ปรึกษานะครับก็ถือว่าแบบ มัน เอ่อกำลังใจมันดีมัน ทุกอย่างมันเริ่มจากใจครับกันใจดีเรามันก็เฮ็ดให้สิ่งอื่นๆได้ดีตามมากก็เฮ็ดให้หมอลำใจเกินร้อยเฮาได้ผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างอย่างราบรื่นปีนี้บ่ถือว่ามีอุปสรรคเด้นะครับเขาลำมาสองร้อยห้าสิบกว่างานถือว่าราบรื่นโดยดีบ่มีความเสียหายเกิดขึ้นมีแต่ใดกับใดก่อนอื่นนะครับแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใด ขอบคุณแม่ขอบคุณยายขอบคุณพี่สาวขอบคุณครอบครัวที่เป็นเป็นหลัก หัวใจให้คือกันนะครับแล้วก็ มันสิบ่มีมือนี้เลยหากขาด อะไรหรือกลไก ทุกๆคนคือส่วนที่สำคัญของหมอลำใจเกินร้อย เพราะว่าสิเป็นแม่ครัวหรือค้อนว้อยอาจารย์นักดนตรีหางเครื่อง นะครับ คนเก็บชุดคนเสียบขนพระเอกนางเอกทุกๆคนคืออะไรที่สำคัญขาดผู้หนึ่งผู้ใดไปบ่ได้ขอบคุณที่สู้นะหมอนาเด้อ ขอบคุณคนขับรถขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างครับขอบคุณเวทีขอบคุณรถขอบคุณฉากสู่มาน้ำกันอย่างทุลักทุเลอีหลีนะครับปีนี้ขอบคุณหลายๆครับ
Happy birthday to you.
เอาแล้วเราโหเตยเข้ามาได้ ขอบคุณบ้าน เอ บี น้ำเด้อบ้านใหญ่นะครับ support ทุกอย่างว่าแต่บอยศิริชัยหรือแอนอรดีเฮ็ดหยังพี่น้องกันสนับสนุนขอบคุณบ้านแฟนบอยศิริชัยด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆแม่ๆทุกๆคนที่มาในมื้อนี้แล้วก็ตลอดปีที่ซอยเหลือสนับสนุนกันมา โดยดีมาโดยตลอดนะครับเอาบ่มีหยังที่สิตอบแทนพี่น้องนอกจากเสียงเพลงเสียงล่ำบอยศิริชัยก็ยังสิสู่ต่อเฮ็ดวงต่อปีสิมาตอนนี้เจ้าภาพเซ็นสัญญาไว้แล้วสองร้อยสิบสองคิวงาน